เมื่อทางน้องโอ้ยทางน้องอีสานเขาให้แวโอ้ยมาทางนี้ยามใดให้แวมาตกหลุมรักแท้เด้อไอรับรองมาบ้านน้องโอ้ยบ้านน้องบ่สาวใส
เริ่มต้นฤดูกาลปีที่หนึ่งสาเกตนครศิลป์ครับโดยการนำของเจซี่มาแพร่ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องแฟนชาวอำเภอปราสาทพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ในค่ำคืนวันนี้ครับ ขอบพระคุณ FC แฟนคลับจากทุกๆสถานที่เริ่มเดินทางส่งมอบกำลังใจให้กับทีมงานสาเกตนคร
โอ้ยข่อยว่าอยู่พี่น้องหัวหยัง
ว่าผู้ใด
เขาสิหัวขวัญเจ้าต้องข่อยประกาศศิลปินพระเอกดาวรุ่งนี่แหม่ขอยจะเอาน้องไส้ข่อยมาร้องเพลง
อินเดียเรียกสาวขแมรเด้นี่
ฮะสาวกับแม่
สาวขแมรสาวสลินเนี่ย
โอ้ยอยากอายพี่น้องเพื่อนก็ออกมาบ่มีจังหวะจากคนเมื่อนี่พี่น้องมาหลายพี่น้องบ้านพยุงสูง
ขอบคุณสายดาวก่อน มีแต่หมอนกับหมอนเอาไปนอนชาติหน้าก็ไม่หมด
บัตรละ50 บาทข่อยเบิดเงิน300ข่อยได้เกือบท่อเปียกมาทั่วดินนี่แหม่
เออ
โอ้ยข่อยว่า เอาทำบุญกับเพิ่นบ่เป็นหยัง
ว่าไงพี่ ขอเตยโศก
ฮะ
โอ้
จังสี่ล่ะเจ้าออกมาหมานจังสี่ล่ะบ้านใดบ้านนั้น
ฮะ ปะตะเภา ปะตะเภาหมดเตยโศก100จัดมาอาจารย์ เตยโศกเตยโศกมา
100เด้
เอา10 ปันอยู่50 บาทคนละ50เลยแม่
เอา แล้วบอแตกใบเศร้ามาให้นอกแจกก็ทั่วถึงกันเขาก็เล่นให้ซ้ำนี่ตอนตัว
เดี๋ยวจะร้องให้อยู่นะใจเย็นเดี๋ยวดนตรีมันแก่เพลงแป๊บหนึ่ง
มาหยังก็ว่าคุณแม่เมื่อนี่
อีหยังค่ะ
มาหยังก็เมื่อนี่
มาสมัครร้องเพลง
มาโอ้จังซี่นี่
จ้า
อุ้ยจะมาสมัครอยู่คณะสาเกตนี่
มีเพลงเป็นของตัวเองด้วย
อุ้ยจะมาพูดจังซี่มีเพลงหยังเอาเพลงหยังลองสู้ฟังดู
น้องนี่เป็นสาวเสลงเป็นคนสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างใหญ่เพลงหนูนั่นนี่
คือวันนัดข่อยไม่ว่าสิร้องเพลงนี่
เอา
อุ้ยพูดจังซี่กะกล้าร้องเพลงแม่เอา
อยู่ม .6 เอา
อุ้ย อายุจักปีแล้วเดี๋ยวนี้
18
18อยู่มาหก
จ้า
บูเทีย18ซ้ำนี่แค่เศร้าปีจะบ่ได้ค่อนเสมอหนึ่งมากพูดติ อีแม่ผู้นั่งอยู่ตาราง50
พูดเป็นแบบ
ปีกับพ่อเฒ่าปะนี่
เอาขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อย
คนโสดเบิดบ้านบ้านบ่ยุ่งสุข
ผัวตายหมดแล้วเหรอ
บ่ท่านมี
เออ
มีแต่คนโสดพี่น้องมาเมื่อนี่
ขอเสียงคนใช้ดาวได้หมอนหน่อย
เครื่องเดิน
พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่าพวกเราเป็นคนชอบนอนฝันเอา
ปัญหาเลข0077มันเดี๋ยว
อย่าบอกเรื่องเลขกูจะให้
นี่เมื่อนี้ขอบคุณเจ้าภาพบ้านพยุงสุขให้โอกาสกับสาเกตนครศิลป์มารับใช้พี่น้องแฟนบ่ได้มาแต่บ้านพยุงสุขเด้นี่บ้านมาเมี่ยงกับมาหลายๆ
ค่ะ ค่ะ เออบ้านมาเมียงเขาไม่จ้างเขาจ้างแต่ลิเกมาดู
มาถาเบิ้งบ้านนี่ล่ะ
นี่ขอบคุณเจ้าภาพวันที่29มีนา
ครับยี่ใส่
บ้านบัวโคกตำบลบัวโคกอำเภอท่าตูม
ครับ
จังหวัดสุรินทร์29มีนา
ทำสัญญาเรียบร้อย
2568ทัศยาเรียบร้อย
ครับ
พ่อกันนะพี่น้องเด้อทุ่มฟรี
ครับ
ตามมาด้วย28มีนามันนี่สดๆร้อนๆอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
เอา ว่าจะนี่ยังบอกไปไกลมาสมัครนางเอก
จ้า
มาผู้เดียวนี่ เอาจังซี่พี่น้องสุรินทร์ผู้ใดมีลูกมีหลานอยากสมัครเป็นนักพระเอกนางเอกอยากสมัครเป็นนักร้องสาเกตนครศิลป์ขึ้นมาเวทีตอนนี้เลย
กองเชียร์มาเยอะ
มีกองเชียร์ป่ะ
นี่เอาขอเสียงกระเทยสุรินทร์หน่อย
บ่มีดอก
มากับไปไงกับหลาน
มากับแม่ไงกับหลานเอาจะใส่หลานเจ้า
เออ อันไปไงไปไง
มีแม่ไงมาพร้อม
พาหลานมา
จะใส่กับเดี๋ยวนี้
มาแม่หำ น้องนี่หน้าเหมือนกิเลสก๋วยเตี๋ยวก็กินบ่เป็นกินเป็นแต่ปลาแดกกับสมพักเสียน
โอ้ย มึงกับบ้องงอกกูเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสุรินทร์เด้อค่ะเด้อ
จะมาอย่าง
เฮ้
มากับผู้ใด
มากับหลาน
ผัว
หลาน
ที่
อุ้ยอย่ามาพูดจังสี่มีผัวเดี๋ยวนี้
จ้า อันลังเทือขันอดบ่ได้ข่อยก็หยอกมันอยู่ย่างมื้อคืนก็ได้
หยอกว่าจังไหน
นะ
ว้าย เขาแหงออกข่าวอยู่ในช่วงนี้
ก่อนอื่นสวัสดีพี่น้องสักคนมานี่
ไปหำ
เบ้าน้ำก้นแม่แม่จะพาเบ้าสวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวเอาลองมือดูพาลูกพาหลานเรา
สมโจย
อุ้ยแปลว่ายังไงก่อนเดี๋ยว
สวัสดี
สมจ้อยนะ
สมโจย
แม่นบ่ มูอยู่หลังหันประวางสี่นะ
เนี่ย
มูอยู่หลังหันคอยถามมันอยู่คำนี่มันเว้นนี่มันมาวางสี่
เด็กน้อยบอกคอยเบ้า เลยว่าหนูหนู สวัสดีภาษาเขมรว่าไง สมโจยแม่นบ่แม่ ฮะ แปลว่าอะไร ว้ายสีกันจะไหนเป็นบ้าที
ว้าย
สมหยังก็ใหญ่
สมโจยว่าสั่น
ข่อยคือได้ยินมันสมอ้อยว่า
บักฮานมันกลัวกูตัวนี้
เอาล่ะไปศึกษามาไหมไม่มันบ่แม่นดอกว่าหาตัวไปไร
เอา มาร่างสือร่างตัว
ครับ สวัสดีครับผมพระเอกน้อยวัย 16 ปี จากเมืองอุบลน้องต้นวิชยะสาเกตนครศิลป์ครับ ฝากพี่น้องสุรินทร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมเนี่ยด้วยครับเด้อฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนครับผม
ใหญ่กับน้องเด้นี่
เอาว่า
ใหญ่ที่ฝากน้องชาวบ้านพายุ
โอ
มาพี่มาพี่มาไล่งานน้ำโตให้เพิ่น
้ ผมพูดสวยคือเจ้าตัวล่ะ
มันคือแม่ไงมันนี่ละ
เจ้า แม่น้ำโต้ดู
สวัสดีค่ะ น้องวุ้นเส้นกันเฉพาะสาเกตนครศิลป์ค่ะ
น้องวุ้นเส้น
น้องวุ้นเส้นสาเกตนครศิลป์
อัน พ่อไงเจ้าถามเขาเนี่ยเขาร้องเพลงยังเป็น
ไผอันเจ้าหน้าที่เขาไง
บ่เจ้าแหม่
อุ้ย ว่าจะมาสั่นมาสีต่อว่านะ
เป็นหยัง
ยืมปากเนี่ย
หิวข้าวที
เตะลงล่างนี่เลย ว่าลื่นกันกับซุ่มนั่นนี่ข่อยเศร้าหาปีนึงไงว่าเอิญพ่อใหญ่จะเด้
เอ้าเจ้าเกิดก้อนคอยตี
ว่าหาเอิญพ่อใหญ่เด้อไปบ้านไหนจะเอิญอีกเด้อเอามีความสามารถบ่หลานเจ้าเนี่ย
เอาบอกขึ้นมาเนาะ
ร้านข่อยพี่แม่
มีความสามารถบ่สองคนนี่
มี
เฮ็ดหยังเป็น
ร้องเพลงเป็น
โอ้ร้องเพลงเป็น
คอยนี้ค่ะก็มัน
เอาเจ้าเฮ็ดหยังเป็น
กินก๋วยเตี๋ยววัดถ้วย
เฮ้ยพี่น้องเบิดสุรินทร์กับสิเฮ็ดคือกันได้เบิดล่ะ
เอาอันบอกเพื่อนนะอันมูสิเหลี่ยมไปแล้วเขาไปแพงเงิน
โอ้พี่น้องนะครับขออนุญาตบาทข้ามพี่น้องเด้ลูกหลานอาจสิเหยียบสัตว์เหยียบเสื้อพี่น้องนะครับให้พี่น้องมวนฟังเพลงไปนั่งฟังล่ำไปพร้อมเอาบุญไปพร้อมขออนุญาตให้น้องๆแดนเซอร์
บอกเพื่อนจะเฝ้า เดินทางนี้ลูก
นะครับ
เออ มึงอยากไปหาพ่อ
เป็นสะพานบุญให้กับทางวัดบ้านพยุงสุขของพวกเราเนาะนะครับพี่น้องซอยกันปุละ5
ค่ะ
บาท10 บาทนะครับรวมอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่น้องแฟนๆผมมาฟังหลองฟังลำนะครับ
เก็บเงินแล้วให้หลวงพ่อ หลวงพ่อกำลัง ซ่อมแซมเถียงไงอยู่เห็นบ่หนึ่ง
โอ้ไปถีบไปทัว ยังไง
กำลังเห็นก่อสร้างซ่อมโบสถ์ กระเทยอย่าไปจกคุยเขากระเทย
เขาจกกันสิทับบุญนี้
เอ๊ยังนานี่ พวกกระเทยเจอกันมันเป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ยอามาแดนเซอร์สาเกตนครศิลป์บ่มีกระเทยครับพี่น้องผู้ชายล้วนครับ
โอ้ยเป็นหวัดพ่อนามันผุนหัวกระเทยน่ะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
เอาอันนี้กับพ่อใหญ่อีกแล้ว
โอ้พี่
จ้า
เราห้องว่าหันบ่มีอย่างนี้เราแพงผัวเราด้วย
นั่นผัวกูผมยาวอยู่
นะมาอาจารย์เสียงสิให้พี่น้องทำบุญไปนั่ให้หลานเจ้านี่ร้องเพลงกล่อมพี่น้องให้พร้อมแสดงความสามารถ
เอาเพื่อนลองก้อนอีหลาลองก้อน เฮ้ยบักหลาลองก้อน
เอาอีหลาหน่อยวุ้นเส้น
ลองคุณศิลป์ลองก้อน
ลองก่อน
ไม่อาจารย์
ห้อยกอดผู้ยอดรวยอาจารย์ขออนุญาต
แล้วลูกว่าหลานเด้อพวกเห็นบุญน้ำกันเด้อ
พี่น้องเอ้ยบัดนี้หัน
ข้าจากทั้งบ้านบนสู้บาบาวอาศัยอยู่กับความน้อยเพราะได้ส่วนหอมเงา ส่วนว่าพ่อแม่เจ้าได้ตายจากแต่หลายปีมีแต่พี่และน้องประคองเลี้ยงเบิ่งกัน
มาพบรักแรกสบายวันเสาร์ที่วันนั้นที่งานนั่งชมปลาด้วยกันพอยามแดดร้อน ซื้อปังตอนให้ปลากินเป็นอาหาร
มาทำไมอายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา คนจะไปไม่ลาหนีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาลวงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่า
เคยถือจอโดนไงมาไล่คนละกระต่างต่างมันบ่พังต่างต่างมันบ่ห่างตั้งแต่พอได้น้องพี่อยากร่วมชีวิต กับแม่ห่างหันแล
ฟังเสียงเล่าเข้าเธอฟังเสียงเล่าเข้าเธอยังโอเสมอถ้ามีน้ำตาละโอยที่เราพบกันตาสู้เขาโอยที่เราพบกันตาสู้เขาหอมสู่ของเจ้าสิมีบางบ่นออยากให้ทอสู่ต่อเดินใหญ่ยามใดคิดถึงคิดถึงเมื่อไอโทอะไรน้ำใส่ไม่เปลี่ยนโทอะไรน้ำใส่ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนมือจนเจ้าหัวใจเฝ้าห่วงน้ำคนงามรู้ไหมว่าไอออกอยู่ไกลๆไม่กล้ามาหาเจออยากที่โทรไปถามเรื่องคุกคามให้เขาเคืองเธอข่าวว่า